สวัสดีตอนเย็นค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันที่หน้าบ้านค่ะ วันนี้นะคะวันพักผ่อนของเรานะคะชิลๆค่ะ ออกไปซื้อต้นไม้มานะคะนี่ค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ วันนี้นะคะคงไม่ทันที่จะปลูกอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ห้าโมงกว่าใกล้จะหกโมงแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมืดเร็วนะคะงั้นเดี๋ยวจะพาไปเดินดูนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยได้ต้นไม้ใหม่อะไรมาบ้างนะคะนี่ค่ะบรรยากาศยามเย็นนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นหน้าหนาวนะคะ ตอนเย็นก็อากาศกำลังดีเลยค่ะ ไม่ร้อนนะคะ ก็แล้วก็ไม่ได้หนาวมากนะคะกำลังแบบว่าดีมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าเป็นช่วงแบบเวลาอย่างนี้นะคะบาร์บีคิวคือแบบว่าจะฟินมากๆเลย ก็เนี่ยค่ะต้นไม้ใหม่ที่ซื้อมาวันนี้นะคะ ขอบอกว่าจำชื่อไม่ได้ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าลืมถามคนขายมาบ้างก็มีนะคะ ก็เริ่มจากต้นแรกนี่เลยต้นนี้เราไม่เคยจำชื่อได้เลยนะคะ ช่วยเตือนอีกทีได้ไหมต้นเนี้ยคือต้นเนี้ยที่แม่ปลูกในสวนของแม่แล้วมันมีดอกสวยๆเหมือนเมล็ด ด้วยแล้วก็ดอกด้วยอ่ะแล้วเราให้นัดช่วยปักชำไว้แล้วแต่ว่าแม่ไม่รอแล้วนะคะ แม่เอามาหนึ่งต้นนะคะต้นนี้เราลืมชื่อต้องขออภัยด้วย <laughs> ใครจำชื่อได้ช่วยบอกอีกทีนะคะ ก็อันนี้เนี่ยคือคือเราไม่ได้เลือกเองไงเราก็เลยแบบว่าไม่ได้สนใจลืมถามชื่อก็มีอันนี้แม่ไปเลือกมานะคะ แล้วก็ต้นต่อไปที่เราซื้อมาก็จะเป็นต้นนี้นะคะนี่ค่ะต้นโรสแมรี่นะคะ จะเอามาใส่สวนอังกฤษนะคะ ให้ดูแบบว่ามีสมุนไพรนิดนึงนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเข็มสีเหลืองต้นนี้เราเคยเอาไปปลูกให้เพื่อนนะแล้วก็เราชอบมากเลยแล้วเราก็เลยซื้อมานะคะ อันนี้เราจะเอาปลูกสวนอังกฤษนะคะ ได้ต้นใหญ่มาเหมือนกันเอามาห้าต้นนะคะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นต้นลาเวนเดอร์นะคะลาเวนเดอร์ Spanish Eye ค่ะ สภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เพราะว่าเขาหลบอยู่ในกองด้านหลังๆเลยเราเจอเราก็เลยหยิบมาก่อน ก็ไม่ได้แพงมากนะคะ เดี๋ยวจะเอามาเลี้ยงใหม่ให้เขาสวยฟูๆนะคะ แล้วก็ ต้นนี้ค่ะ ต้นสูงๆสาวสันทรายนะคะ ต้นนี้ก็คืออแม่เคยปลูกไว้อยู่แล้วนะคะ ตอนนี้มีอยู่ต้นหนึ่งอันนี้จะเอามาลงสวนโซนใหม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ยกสวนหนึ่งโซนให้แม่จัดแล้วนะคะ จะได้มีอะไรทำนะคะ เพราะว่าต้นไม้ส่วนมากที่แม่เลือกมาเนี่ยจะเป็นต้นไม้ชอบแดด แล้วก็พอเอาไปปลูกที่แบบโซนที่มันร่มรำไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าไม่ค่อยสวยก็เลยต้องยกโซนที่มีแดดให้แม่หนึ่งโซนนะคะ แล้วก็ถัดมา อ่าด้านล่างตรงนี้จะเป็นต้นลานไพลินค่ะ อันนี้จะเอาไปใส่ในกระถางที่มีน้ำนะคะ เขาจะมีดอกเล็กๆสีฟ้าแบบนี้น่ารักมาก แล้วก็ต้นบอนนะคะ อันนี้จะเป็นบอนใบเขาจะออกมาเป็นสีดำเสร็จแล้วก็ค่อยๆเป็นสีเขียวนะคะ นี่ แล้วก็จะมีเดซี่ค่ะ เดซี่สีม่วง อันนี้ก็เคยปลูกไปนานมากแล้วนะ แล้วก็ตายไปละ ซื้อมาเพิ่มนะคะ นี่น่ารักมาก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นต้นม่วงมงคลนะคะ ต้นนี้เราก็เคยเลี้ยงแล้วก็ตายเหมือนกัน <laughs> ก็เลยจะลองใหม่นะคะ อันนี้ก็คือแบบว่าซื้อแบบตุมๆมาเลยเดี๋ยวให้มาบานที่บ้านนะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้จะเป็นกกญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้น้ำเหมือนกันสวยมาก เดี๋ยวอันนี้น่าจะเอาไปลงสวนเกาะกลางนะคะของแม่ แล้วก็ happiness ค่ะ happiness เราเคยปลูกแล้วก็ตายไปละ อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปลงที่แดดเลย อันนี้เขาเป็นกึ่งเลื้อยนิดนึงนะ ดอกน่ารักมาก สีชมพูนะคะ ต้นนี้ก็แบบต้นเล็กๆนะ เนี่ย ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่ มาเป็นถุงดำ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ด้านหลัง Digitalis นะคะ หรือว่า Foxglove นะคะ สวยมาก อันนี้น่าจะของเอกะฟลาเวอร์นะ แต่ว่าแม่ค้าเขาเอามาขาย ก็มีห้าต้นก็เลยเหมามา เพราะว่าช่วงนี้คือแม่เขาก็อยากได้ดอกไม้ใหม่ๆนะคะ อันนี้เคยปลูกสีชมพูไปให้แม่แล้วนะ เพราะว่าแม่เขาชอบมากๆเลย มันเหมือนที่อังกฤษนะ แต่ว่าต้นนั้นเนี่ยตายไปละ แล้วก็เลยเอามาใหม่ ที่ไทยน่าจะเป็นล้มลุกนะคะ ก็คือปลูกเสร็จแล้วก็ตาย <laughs> คือให้สวยแบบว่าสักพักหนึ่งแล้วก็หายไปนะคะ ดอก Foxglove สวยมากๆเลย โอเคค่ะ ต้นไม้ที่ซื้อมาวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ บรรยากาศตอนนี้ วันนี้คงไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ เพราะว่ามันจะมืดแล้วดูสิคะ ท้องฟ้าก็เริ่มเป็นสีส้มๆสวยมากเลย แล้วก็อ่านี่ค่ะ วันก่อนอยากจะอวดต้นสีชมพูนี้มากเลย <laughs> ต้นอ่า อะไรนะ เข็ม เข็มปัตตาเวียค่ะ ของเราต้นใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ ช่วงนี้ดอกสีชมพูของเราเนี่ยขึ้นสวยมาก เนี่ยค่ะ ฟูมาก อันนี้เป็นสวนรอบบ่อปลานะคะ แล้วก็ตอนเย็นก็จะมีผู้จอมพลค่ะนี่ ผู้จอมพลเวลาดอกเขาฟูเขาแบบ สวยแบบสวยเหมือนนางฟ้านางสวรรค์เลยอะ <laughs> ดูดิ มันจะระยิบระยับวิบวิบวับวับแล้วมีเกสรแบบว่าเม็ด เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เป็นเกสรเล็กๆตรงปลายกลีบของดอกเขานะคะ สวยมาก อันนี้เพิ่งโรยไปชุดใหญ่อยู่เหมือนกันเนี่ย ตรงนี้ค่ะที่มันโรยไปนะ แต่ที่เพิ่งบานก็มี ด้านบนก็จะมีที่เพิ่งบานนะคะ ตอนนี้ก็คือกุหลาบในสวนรอบบ่อปลาก็มีบานเยอะนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราคงจะย้ายออกนะคะ เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวจะทำเป็นโซนที่นั่งนะคะ นี่อันนี้จะมีบิชอปนิดนึงสภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้ที่นัดเอามาช่วยปักชำไว้นะคะ โซนนี้ย้ายต้นไม้ออกไปบ้างละ เดี๋ยวตรงนี้จะมีกุหลาบที่เราอยากจะย้ายออกไปด้วย เพราะว่าตอนนี้คือกุหลาบเขาล้มแล้วเขาก็แบบไม่ค่อยได้แดดเท่าไหร่ คือกุหลาบมันต้องปลูกแดดจัดๆอะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เห็นขาวๆตรงนี้ไหม อันนี้ต้นหอมหมื่นลี้นะคะ ตอนนี้หอมมาก เดินเข้ามาคือหอมสุดๆ อันนี้มีกุหลาบดอกหนึ่ง Cordes Jubilee ค่ะ สวยมาก เนี่ย หอมหมื่นลี้คือ ตกลงมาเต็มเลยอะและกลิ่นหอมแบบ เนี่ยค่ะ เราแนะนำให้ปลูกนะต้นเนี้ย คือเราก็ย้ายมาด้วยจากบ้านเก่าแต่ว่าเขาโตช้ามากๆเลยนะ เนี่ยค่ะ หอมแบบชื่นใจมากยิ่งตอนกลางคืนนะคะ ถ้าเปิดหน้าต่างออกมาคือกลิ่นหอมมาก ตอนนี้แบบบานเต็มต้นเลยค่ะ ไม่รู้มองเห็นไหมในกล้องอะเนาะเห็นอยู่เนาะ นี่ เนี่ยค่ะ จะเป็นสีขาวๆเต็มเลย เห็นไหม แล้วก็ร่วงลงในบ่อปลาก็มีนะคะ เนี่ย ตรงเนี้ย <laughs> หอมเชียวเดี๋ยวต้องคอยตักออกในบ่อปลา เพราะว่าเดี๋ยวกลัวน้ำจะเน่านะคะ เนี่ยน่ารักเนาะ ธรรมชาติเขาตกลงมาในใบบอน ดอกหอมหมื่นลี้ โอเคค่ะ วันนี้มาเจอกันเบาๆนะ เพราะว่าเราก็มันเย็นแล้วเนาะ ไม่รู้จะพาเดินดูอะไร ตรงนี้ก็จะมีดอกกุหลาบซึ่งกำลังใบ ตูมๆอยู่ ไอ้ที่มันไม่ตูมก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องย้ายไปไว้ที่สวนอังกฤษละ ปลูกปลูกย้ายย้ายนะคะ บ้านนี้ เอ่อเดี๋ยวพาไปเดินดูฝั่งนี้นิดนึงดีกว่า เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะมีต้นทองอุไรนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบว่าเริ่มที่จะบานละ เพราะว่าฝนหมดแล้วดอกเขาก็จะมาละ ตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวพาไปดู สวนกุหลาบนิดนึง เพราะว่าเมื่อเช้าไปดูเห็นมีกุหลาบบ้างนะ แต่มันน่าจะโรยไปแล้วแหละตอนเย็นเนาะ <sighs> บรรยากาศดีมากเลยค่ะช่วงนี้ เนี่ยค่ะ หุบไปเยอะเลยตั้งแต่ตอนเช้ามันจะมีต้นต้อยติ่งฝรั่งสีม่วงนะคะ แล้วก็จะมีกุหลาบที่เริ่มบานนะคะ ก็จะมีพวกแบบอย่างเงี้ย Heritage ตอนเย็นเนี่ยค่ะ อันนี้โรยไปละตั้งแต่วันก่อนละ สีละมุนมากกุหลาบ Heritage นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี Mary Rose ที่เพิ่งปลูกไปหน้าบ้านต้นหนึ่งซื้อมาใหม่ อันนี้เป็นต้นเดิมหลายปีแล้วนะคะ ย้ายมาจากสวนกุหลาบเดวิด อืม หอมอ่อนๆค่ะ ตอนเย็นสีสวย แล้วก็ตรงนี้จะมีโอลิเวียออสตินเนี่ยค่ะ ตอนแรกตอนย้ายมานี่ร่อแร่มากเลยนะ นี่แต่อันนี้ มาละเป็นช่อใหญ่เลยนะคะ เป็นพวงกุหลาบเป็นพวงสีเขาจะชมพูสวยเลย ตรงนี้ชมพูนุชก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะมีชบาดอกซ้อนชบาคาร์เนชั่นสวยมาก เนี่ยค่ะ นานๆจะเห็นทีนะคะ คือน่ารักมากต้นนี้ คือไม่ค่อยเจอนะคะ ถ้าเจอเดี๋ยวจะซื้อเพิ่ม เนี่ยค่ะ หลายปีมากๆเลย อันนี้น่าจะประมาณ สี่ห้า ปีละ ตั้งแต่แบบทำสวนนี้เลยแล้วก็ซื้อมา แล้วก็ไม่ค่อยเห็นดอก ออกดอกสามปีครั้งหรือเปล่าเนี่ย เพิ่งจะได้เห็นดอกครั้งแรกนะคะ โซนข้างหลังยังไม่ค่อยมีอะไรบานนะคะ ดอกเอ่อกุหลาบก็อันนี้น่าจะต้น ลิเลียนนะ ลิเลียนออสตินยังเห็นแต่ใบอยู่ แล้วก็ตรงนี้จะมีน้องเคสนะคะ น้องเคสสวยมากจากสวนของแม่นะคะ สวนในระเบียงของแม่ที่เราย้ายมาลงดินนะคะ เขาก็กลับมาบาน บานทนด้วยเคสอะ ด้านหลังจะมีนี่ค่ะ สวยมากต้นต้นห้อม เขาจะห้อยไปห้อยมาเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อเหมือนกระดิ่งเล็กๆนะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ น่ารักมาก นี่เวลาเขาออกมามันจะเหมือนเป็นหยดน้ำแต่ว่าเป็นสีชมพูนะคะ ก็ส่วนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะคะ แต่ก็เดี๋ยวค่อยๆซื้อต้นไม้มาลงเพิ่มแล้วกัน เดี๋ยวต้องตัดแต่ง อย่างเงี้ยมันจะมีต้นเอ่อ ต้นหลิวทองใหญ่มาก ปลูกตั้งแต่เล็กๆนะคะ เขาคงแฮปปี้ตรงนี้มากเลย โอเคค่ะ วันนี้น่าจะเบาๆนะคะ เย็นละมืดละทำอะไรไม่ได้มากแล้วค่ะ แต่อย่างน้อยได้เห็นกุหลาบกลับมาบานบ้างก็ ค่อยยังชั่วหน่อยเนาะแบบมันรู้สึกว่าเอออย่างน้อยเงินที่เราซื้อไปตอนนั้น มันก็ไม่ได้ตายทั้งหมดแต่ตายไปเยอะมากโขอยู่เหมือนกัน Mary Rose ค่ะ โอเค เดี๋ยวต้องเข้าบ้านละ ก็ในนี้มีอีกหนึ่งต้น นี่เห็นไหม เอ่อซากุระกาซูมิ เดี๋ยวขอซูมนิดนึง นี่ค่ะ แอบอยู่ตรงเนี้ย ยังไม่ตายคือประมาณว่าฉันยังอยู่นะ อะไรอย่างงี้ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวค่อยมาปลูกต้นไม้ที่ซื้อมาใหม่วันนี้ด้วยกันต่อนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ